ก็เป็นหนึ่งในตัวแทนของดาราของร่วมกตัญญูเหมือนกันนะคะ ก็อย่างที่ท่านประธานได้กล่าวไปเหมือนกันนะคะ ว่าเราต้องมีอีกหลายหน่วยงานที่ที่ไปแยกแยะกันไปแจกกระทั่งน้ำท่วมหรือไฟไหม้นะคะ เหตุที่เกิดขึ้นไปแล้วมันก็ผ่านไปแล้ว แล้วก็ทางเราขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ คงไม่อยากพูดอะไรยืดเยื้อเราเดี๋ยวเราจะทำการแจกของกันดีกว่านะคะ ก็ต้องขอบคุณท่านประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูแล้วก็ท่านหัวหน้าสมศักดิ์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
หัวหน้าสมศักดิ์คะกล่าวอะไรสักนิดนึงไหม ค่ะก็ก็ระหว่างที่รอนี่นะจะบอกว่าอาหารของเราอร่อยมาก แต่ว่าอาหารของเราอร่อยมากนะคะ อันนี้นี่แบบว่าจะต้องบอกว่าต้องต้องชิมแล้วเดี๋ยวมา confirm กันเลยว่าอร่อยจริงหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็เห็นพ่อแม่พี่น้องเนอะได้แบบยิ้มเนาะก็แบบว่านะคะก็หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยกันไปนะคะรับแต่สิ่งดีๆกันเข้ามาเนาะก็เดี๋ยวยิ่งทานอาหารของเราเข้าไปนี่ยิ้มเลยยันยันเที่ยงคืนอ่ะอิ่มวันนี้ทานให้กันแบบว่าอิ่มกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้หัวหน้าได้กล่าวอะไรนิดนึง
ผมครับขอบคุณครับ คือท่านประธานท่านได้กล่าวแล้วนะครับ ผมก็เพียงแต่ มา ทำงานร่วมกันนะครับ ก็หมอเปรียบเสมือนว่าร่วมกตัญญูก็เกิดที่คลองเตยนี่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นกี่ครั้งกี่หนร่วมกตัญญูก็ต้องมาดูแลตลอดนะครับ หลาย ๆ ครั้งตรงนี้ก็ ครั้งหนึ่งเมื่อเมื่อตอนโน้นนะฮะแต่สร้างบ้านให้นะเมื่อสิบเก้าปีที่แล้วใช่ไหม คนเก่าๆนี่เขาจะรู้บ้าง นะฮะคนใหม่ๆอาจจะไม่รู้นะครับ ก็ร่วมกตัญญูก็มานะครับ ตลอดนะชุมชนคลองเตยตั้งแต่ปี หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งตลอดครับขอบคุณครับ
ต้องขอโทษด้วยนะคะเมื่อกี้ไม่ได้กล่าวถึงดารา มูลนิธิร่วมกตัญญูก็มีศิลปินดาราที่เข้ามาเป็นอาสาเยอะมาก บินเอกพันธ์อธิวัฒน์ เอ่อ ปิง ตัวจะไม่บอกปิงปอง แล้วก็ต่ายสายทานแล้วก็สอนบินสอนเด่นนี่เยอะมากเลยค่ะแต่เนื่องจากภาระเราเยอะอย่างที่เมื่อกี้บอกก็แยกย้ายกันไปทำงานวันนี้คุณบินก็ไปที่ฉะเชิงเทราคุณเล็กใหญ่ก็ไปของต่างคนต่างไป ค่ะติดงานคือนอกจากดาราเหล่านี้แล้ว เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครเป็นกำลังสำคัญอย่างยิ่งอาสาสมัครนี้ไม่มีเงินเดือนแต่ทุกที่ทุกเวลาที่มูลนิธิร่วมกตัญญูออกไปทำงานพวกเขาจะทิ้งงานแล้วไปช่วยกันบรรเทาความเดือดร้อนให้กับทุกท่านนะคะ เอ่ออาสาสมัครเราก็มี ไม่เยอะหรอกห้าพันกว่าคน ห้าพันกว่าคนนะคะที่ต้องดูแลกันอยู่ก็ไม่ได้มีทั่วประเทศมีบางจังหวัดเท่านั้นบางจังหวัดก็ไม่มี จังหวัดไหนที่ มี มีอาสาแล้วไป ประพฤติตัวไม่ดีอ่ะอย่างเช่นไปทำให้เอ่อชาวบ้านเดือดร้อนไปขอเงินไปเรี่ยอะไรอะไรเงี้ยเราก็จะปิดที่นั่นโคราชเดี๋ยวนี้ไม่มีเนื่องจากจัดงานแล้วก็ไปขอเรี่ยอะไรเราก็ปิดไปแล้วนะคะเพราะนั้นอาสาสมัครร่วมกตัญญู ห้าพัน คนนี่รับบัตรต้องต่อบัตรทุกปี ไม่ได้ตลอดชีพ ที่ไม่ดีหัวหน้าเขาก็จะคัดออกแล้วก็รับคนใหม่เข้ามานะคะก็หลายๆคนก็ทำงานด้วยความเสียสละไม่มีเงินเดือนอยู่กี่คนก็ไอ้อยู่กี่วันก็อยู่ เจ้าหน้าที่เราเองก็มีประมาณร้อยกว่าคนที่มีเงินเดือนแต่นอกนั้นก็เป็นอาสาสมัครที่ไม่มีเงินเดือนแต่ทุกคนก็ทำงานด้วยความเสียสละทุ่มเทเพื่อช่วยสังคม ทุกคนมีใจที่อยากจะช่วยสังคมนะคะเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านตบมือให้กับอาสาสมัครของมูลนิธิร่วมกตัญญูด้วยค่ะ
ลงเลย